สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ no contact นะ ไม่มีการติดต่อสื่อสารตัวคุณและคนของคุณ เราจะมาดูว่านะตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไร แล้วก็คนคนนั้นนะคะ สิ่งที่เขาคิด เขาหวังอะไรในอนาคตนะคะ ข้อความรักที่เขาอยากบอกคุณถ้าบอกได้ ประจำพลังงานราศีมีนและลัคนามีนนะใครที่เข้ามาใหม่นะคะ รายละเอียดนะ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์สมัครสมาชิกช่องนะ เบอร์บัญชีธนาคารโอนยอดดูดวงส่วนตัวราคา หรือกด ID Line กดลิงก์ Line นะ หลังจากโอนยอดแล้ว มาดูค่ะ เราจะเช็คพลังงานหรือเราจะส่องพลังงานคนของคุณนะคะ ราศีมีนและลัคนามีน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้คนของราศีมีนและลัคนามีนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารเป็นอย่างไรนะคะ มาดูซิ ไพ่ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ไม่รู้ว่าคุยกับชาวต่างชาติหรือเปล่านะคะ Wheel of Fortune นะแสดงว่าคนนี้ นะ Seven of Cups เขาเปิด choice เปิดตัวเลือก เปิดทางเลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์คุยโซเชียลออนไลน์ เดทแล้วครั้งหนึ่งสองครั้ง everything always ได้หมด แต่ตอนนี้คุณและเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสาร คนนี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ open นะคะ open เขามีตัวเลือก มี choice มีตัวเลือกและมีทางเลือกนะคะ สนุกสนานมีความสุขกับ ไลฟ์สไตล์ของเขาแหละนะคนของคุณนะคะที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร นะ Ten of Wands นะคะ นะ The Hierophant นะ พลังงานคนนี้บอกว่าถ้าความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในขั้นตอนตัวเลือกทางเลือกอยู่นะเขาอาจจะมีภาระนะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเหมือนว่า ถ้าเขาจะเรียนรู้หรือพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็น ภาระหนักนะคะในค่าใช้จ่ายในบิลนะในการทำงาน พัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรสิ่งนี้นะคะก็คือมันเป็นเรื่องที่หนักนะแสดงว่าตอนนี้เขาก็มีอะไรที่จะต้องรับผิดชอบหนักนะคะใน การที่จะเป็นภาพลักษณ์นะภาพลักษณ์เป็นคนดีของคนในครอบครัวของเขาเองนะคะอาจจะเป็นไปได้นะคะคือปล่อยวางเรื่องความสัมพันธ์ที่จะผูกมัด ความสัมพันธ์ที่จะต้องเป็นภาระนะคะไม่อยากเอาสิ่งนั้นนะคะอยากเอาความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ open นะคะความสัมพันธ์ที่เปิดตลอดไม่มีปิดอะไรสิ่งนี้นะคะคุยสนุกสนานตัวเลือกทางเลือกนะคะสิ่งที่เขาพึงพอใจมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องเลือกทำนะคะอะไรแบบนั้นสิ่งนั้นนะเปิด choice เปิดตัวเลือกทางเลือก แล้วก็มีภาระหน้าที่อะไรเยอะนะมีค่าใช้จ่ายเยอะเครียดกังวล หรือเวียนหัวกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขานะคะ นะ Page of Cup นะแสดงว่าคนนี้น่าจะมีคนที่คุยอยู่เรื่อยๆนะคุยที่เป็นในลักษณะที่ไม่ได้อยาก commitment นะเหมือนคนคนนี้ ถ้าสมมติว่าถ้าเขาจะแต่งงาน เช่น เขาจะแต่งงานเข้าโบสถ์ทำตามศาสนาประเพณีหรือวัฒนธรรมเนี่ย มันเป็นภาระที่เหมือนหนักใจ หนักใจหนักอกหนักใจเขานะคะหรือว่าคนนี้อาจจะมีใครบางคนแล้วที่เขาจะต้องรับผิดชอบ แต่มันเป็นภาระที่หนักนะคะมันเป็นภาระที่หนักสำหรับเขา แต่ทีนี้ในความสัมพันธ์ energy เนี้ยที่มันแบบว่าคุยนะติดต่อสื่อสาร จะเจอหรือไม่เจออันนี้หมอไม่รู้รายละเอียดของคุณนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ open นะคุยโซเชียลออนไลน์ได้นะคะ มีความรู้สึกใจ fulfill เล็กๆ เกิดขึ้นกับคุณก็เป็นไปได้นะ บางคนก็อาจจะนัดเจอกันนะนัดดินเนอร์นะออกเดทหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งก็อยู่ในขั้นตอนแค่ความรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนะเด็กๆอะไรสิ่งนี้นะคะความรักที่แบบยังไม่ได้คิดซีเรียสจริงจังหรืออะไรแบบนั้นนะคือเขาเปิดโอกาสคุยนะอาจจะเปิดโอกาสเดทกับหลายคนนะคุยหลายคนอะไรสิ่งนี้ได้นะ มาดูต่อนะคะ ขอไพ่อีก5ใบนะคะตอนนี้นะคนของคุณนะคะอยู่ในลักษณะอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะที่กระเด็นออกมานะ Page of Wands นะคะ New Project นะคะ แสดงว่าคนนี้นะคะน่าจะคุยกับใครทางโซเชียลหลายคน เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ open เขายังไม่ได้ปิดนะคะเนี่ย นะแสดงว่าคนนี้นัด คนนี้นัด คนนี้นัดอะไรสิ่งนี้นะคะ ทำให้ตัวเขารู้สึกเหมือนว่าตัวเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ Page of Wands นะบุคลิกผู้ชายคนนี้นะโอ้ดูรูปร่างหน้าตาดีมากมายเลยนะคะ นะโปรเจกต์ที่เขาจะนัดกับใครบางคนโปรเจกต์งานของเขาหรืออะไรก็ได้นะความสัมพันธ์ที่นัดทางโซเชียลออนไลน์นะนัดเจอกับใครบางคนที่คุยก็ได้ด้วยเช่นกัน นะคะต่อมานะ Two of Coin นะคะสองเหรียญนะ มีการคิดวนเวียนนะคะ สมมติว่าเขาอาจเคยนัดคุณแล้ว คุณก็ยังอยู่ใน list นั้น ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เขาก็อาจจะมาเจอคุณอีก หรือถ้าคุยกับคุณแล้วรู้สึกดี เขาก็คิดว่ายังจะคุยกับคุณอีก แต่มันมี choice ตัวเลือกและทางเลือกนะหมอไม่รู้นะว่าคุณอาจจะอยู่1ใน2ก็ได้นะ มีหลายคนสมมติมี7คน คุณอาจจะติดโผ2คนนั้นที่เขาอยากจะคุยหรืออยากจะมาเจอลองทำความรู้จักกันนะทำความรู้จักกันนะคะ นะเอาละค่ะนะ The High Priestess นะคะสิ่งที่ซ่อนไว้นะคะ คนนี้ซ่อนไว้นะคะ แปลว่านะคะ สิ่งที่เขาหนักใจนะคะหรือจะเป็นภาระในความสัมพันธ์ก็คือเขาน่าจะคบใครนะคะอาจจะรวมทั้งตัวคุณด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจหมอไม่แน่ใจนะคะ คือคนคนนี้นะ ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็ นะมันเราขอดูอีก2ใบนะคะ ถ้าโอเคชัดนะ ถ้าใครนะคะที่จะพยายามนะคะ commitment หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสหรืออยากจะให้เขาอ่ะเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวอ่ะไม่ต้องหวังนะพอพักไม่ต้องคิดไม่ต้องหวัง คนนี้นะแสดงว่าหนึ่งเขาน่าจะมีคนของเขาแล้ว และเขาแค่คุยกับเราเล่นทางโซเชียลออนไลน์กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองถ้าเขามาเจอเราหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ออกเดทบางครั้งบางคราวชั่วครั้งชั่วคราวหรือบางขณะนะคะในระยะเวลาที่ ไม่ได้มีอะไรแน่นอนนะคนนี้น่าจะมีคนของตัวเองแล้ว แล้วแค่เขาแชทคุยแก้เหงา หรือเขาแค่แวะมาเที่ยว หรือคุยกับใครบางคน เช่นคุณเนี่ยนะหลายๆคนเนี่ยนะรวมทั้งคุณด้วยทางโซเชียลออนไลน์ เพื่อให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีเสน่ห์นะตัวเขามีเสน่ห์ภรรยาเขาหรือสามีเขาอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเขามากเท่าไหร่เขาก็เลยอยากมีความรักกุ๊กกิ๊กเกิดขึ้นในหัวใจ เขาก็แชทออนไลน์เพื่อหานะ เพื่อหาใครบางคนที่ support หรือเสริมให้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นผู้ชายที่ยังมีผู้หญิงต้องการหลายคนที่จะตอบแชทเขาอยู่เสมอนะคะอะไรสิ่งนี้นะคะ มาดูต่อนะพลังงาน Devil นะ มันก็ เป็นไปตามที่หมอพูดนั่นแหละนะ Devil นะอิทธิพลที่แฝงเด่นก็คือแชทคุยเล่นๆแล้วนัดเจอดื่มกินปาร์ตี้ drink พร้อมทั้งมีเซ็กอันนี้หมอพูดตรงเลยนะคะไม่ต้องโลกสวย เออ พูดตรงๆความชัดเจนไปเลย ความเป็นจริงไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นต่างชาตินะคะ เป็นคนไทยก็ได้นะคะนะอันนี้หมอจะพูดอธิบายให้ชัดเจนไปเลยนะคะ มีพลังงานราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรที่ขึ้นมานะคะ นะคะเอาละค่ะนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าสิ่งที่คนนี้คาดหวังนะ ขอไพ่5ใบ ที่เขาคิดและก็คาดหวัง Five of Cup นะคะ เดี๋ยวหมอขอเก็บอันนี้ก่อนนะ Five of Cup เนี่ยนะคะ รู้อยู่แล้วว่า นะคิดว่ามาเจอกันนะคะมาดื่มนะคะเหมือนที่แบบเวลาเขาเหงาเออสมมติเขาเหงาเขาก็แชทหาคุณเขาก็ไลน์หาคุณใช่ไหมคะ สมมุติว่าคนนี้โอเคเหงาถ้ามาหาคุณได้เขาก็มาเขาก็นัดเจอนะเมื่อเขาเหงาเมื่อเขารู้สึกเศร้านะเขาว่าแชทหาคุณ หรืออาจจะนัดคุณมา drink มาดื่มนะคะปาร์ตี้สังสรรค์หรือมาอะไรก็ได้ที่ไม่ให้เขาเหงาอะนะคะ นะ Five of Cup นะ ยามที่เขาเหงานะ Six of Cup โอเค แปลว่าคนนี้ถ้าเหงาเขาทักหาคุณได้ เขาแชทหาคุณได้ หรือถ้า เขา เดินทางมาหรือนะมาสถานที่ที่ใกล้นะบ้านคุณประเทศนี้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณและเขาอาจจะได้เจอกันได้นะคะเนี่ย Six of Cup นะคะ คนในอดีตนะคะ Five of Swords นะคะมี นะคนละภาษานะชาวต่างชาติเป็นไปได้นะคะคือพูดคนละภาษาและก็ความต้องการยังไม่เหมือนกันนะคะความต้องการไม่เหมือนกัน บางคนก็มีการเล่นเกมในความสัมพันธ์นี้นะเล่นเกมในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะไม่ยอมหายแต่ไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน The Moon The Moon ก็คือออกไป hang out ไปดื่มเหล้าไปปาร์ตี้หรือไปไหนอะไรด้วยกันก็ตอนกลางคืนนั่นแหละนะคะความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ ความสัมพันธ์ที่เรามองไม่เห็นนะอนาคตนะคือคนที่ ชอบเที่ยวชอบสนุกนะคะอะไรสิ่งนี้นะชอบเที่ยวชอบบันเทิง ชอบสนุกสนาน แล้วก็หาใครเวลาที่เขาเหงาที่อยากดื่มกินปาร์ตี้สังสรรค์ที่รู้สึกเหมือนว่า เอ้ย enjoy เข้ากันนะคะสมมติเนี่ย Six of Cups เนี่ยคือ พลังงาน energy ของเด็กที่ไม่คิดอะไรอะ่ะแบบอารมณ์ความรู้สึกในความสัมพันธ์เนี่ยคือเหมือนเพื่อนแต่เพื่อนนะคะอารมณ์คนอายุน้อยกับคนอายุน้อยเจอกันใน feeling ในความรู้สึกที่เขาเจอคุณ ไม่ได้เกี่ยวอายุนะคะไม่ได้เกี่ยวอายุนะคะแบบรื่นเริงบันเทิงสังสรรค์ได้ แต่ถ้า จะพัดจากความสัมพันธ์ที่เป็นซีเรียสหรือเราจะถามว่าความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างไร คนเนี้ยไม่เอานะปวดหัวนะไม่สนใจไม่อยากจะฟัง นะคะอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ Knight of Wands นะ ถ้าคนนี้นะติดต่อสื่อสารกลับมา คุณก็ลองดูสถานการณ์จากความเป็นจริงดีกว่านะคะอย่าเพิ่งเชื่อไพ่ที่หมอแจนพูดหรือเล่า เฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะคะว่าเออเราเจอคนแบบนี้จริงหรือเปล่านะดูสถานการณ์สักพักสักระยะหนึ่งนะเนี่ยไพ่มันคงบอกว่าประสบการณ์นะที่ผ่านมานะในความสัมพันธ์นี้นะคุณรู้อยู่แล้วแหละนะ Knight of Wands เนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรนะคะปวดหัวนะคนคนนี้ไม่ได้คิดที่จะเปิดรับใครเข้าไปในความสัมพันธ์ ถ้าพูดเรื่องที่มันเป็นซีเรียสหรือว่าจะถามหาความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ in relationship อย่างเงี้ยใช่ไหมความสัมพันธ์ที่ take serious อ่ะคนนี้ไม่อยากคุยนะคะปวดหัว หรืออาจจะเงียบ หรืออาจจะหายไป หรืออาจจะหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะเขาไม่ตอบนะคะน่าจะมีใครบางคนที่เป็นราศีมีนลัคนามีนหรือแม้กระทั่งไม่ได้เป็นตัวคุณเนี่ยเป็นคนอื่นๆในความสัมพันธ์ของเขาอะที่ถามหาความสัมพันธ์ที่เป็นแบบซีเรียสหรือพัฒนาอีก step หนึ่งคนนี้ไม่ได้ให้คำตอบนะคะเขาจะคิดว่านะ มีหลายคนเนี่ยดีทำตัวเหมือนตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะทำตัวเองเหมือนแบบ อันนี้หมอขอพูดยกตัวอย่างฝรั่งดีกว่าจะเห็นภาพมานะผู้ชายฝรั่งที่มาเมืองไทยแล้วแบบสาวไทย crazy ฝรั่งคลั่งไคล้ฝรั่งอยากได้สามีฝรั่งอะไรสิ่งเนี้ยแต่ตัวเองก็ไม่ได้โสดหรอกแค่มาเที่ยวเมืองไทยชั่วคราวมองเห็นสิ่งนั้น แล้วบางคนก็อาจจะคุยทางโซเชียลออนไลน์นะผู้ชายไทยบางคนก็เป็นสิ่งนี้ได้เหมือนกันนะคะ คือบางทีตัวเองมีภรรยามีครอบครัวอยู่ แต่ก็ทำตัวเหมือนโสด แล้วก็แชทคุยอายุอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งนั้นได้ด้วยคือ ต้องการที่ทำไมคะ เขาอะนะตัวเขาเองเนี่ยอยากจะแชทกับใครอยากจะไปหาใครคนนั้นน่ะก็ต้อง say yes นะเหมือนทำตัวเหมือนศูนย์กลางของจักรวาลหรือเป็นเหมือนซุปเปอร์สตาร์นะคุณอาจจะเคยได้ยินว่านะฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยปุ๊บเนี่ยนะดูแบบเนื้อหอมทีเดียวจากที่อยู่บ้านเขานะคะเป็นผู้ชายที่แบบไม่มีใครอยากเอาเขาอะอะไรสิ่งนี้นะเป็นไปได้นะพึงพิจารณานะสิ่งที่หมอพูดหรือบอก มาดูซิไพ่ข้อความจะบอกอะไรนะจ๊ะพิจารณานะคะเพื่อนๆราศีมีนและลัคนามีนว่าคุณไปเจอใครอะไรอย่างไร นะคะ มาดูซิ ข้อความนะ บางครั้งการตัดสินใจที่เราคิดว่าถูกแต่ย้อนกลับมาเป็นบาดแผลในใจให้เรา คิดถึงเธอทุกวัน เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะคะเนี่ย กาลครั้งหนึ่งของความทรงจำยังไม่เคยลืมเลือนนะคุณต้องดูอยู่นะคะคุณต้องรู้ว่าความทรงจำนั้นคืออันไหนนะ มันเจ็บปล่อยวางแต่บางครั้งมันเจ็บกว่าที่ต้องยึดติด นะมีการยึดติดกันไว้อยู่ คิดถึง ถึงอยู่ไกลแต่คิดถึงทุกเวลาที่ยังหายใจ เป็นคนไกลแล้วแหละนะเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คิดถึงอยากกอดอยากทำให้มากกว่านั้น คิดถึงตอนนั้นผมว่ามันก็ดีนะโอ้มีแต่คำว่าตอนนั้นคิดถึงนะ การไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆทำให้ฉันเจ็บปวดได้เพียงนี้ คนเดียวในหัวใจ นะมีสองคนเมื่อกี้ให้เลือกคุณเป็นคนเดียวในหัวใจเขาซะแล้วนะคะเดี๋ยวต้องดูในอนาคตต่อไป ความเจ็บปวดครั้งนั้นยังคงงดงามในใจผมเสมอๆนะคะเอาราคาน่าจะประมาณนี้นะ ถ้าใครบางคนนะคะออกเดทกับชาวต่างชาติหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่เป็นคนไทยและเราไปเดทกับเขาหรือเขามาหาเราไปมาหาสู่เนี่ย เราก็ต้องตั้งระยะเวลานะคะ ขอบเขตของจำนวนเดือนนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้ไหมหรือทำไมคนนี้เราไม่รู้ background เบื้องหลังเขานะคะถ้ามันมีอะไรที่เราเอ๊ะเนี่ยเราอะนะคะจะได้รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ปลอดภัยไหมอันนั้นคือเราต้องดูดวงส่วนตัวเพื่อปรึกษานะคะปรึกษา นะถ้าสนใจจะดูกับหมอแจนก็ได้หมอจะบอกว่าคนนี้มีแล้วหรือว่าเอาเราเล่นๆหรือมีไม่มีหมอบอกหมดเลยนะคะตอบตามความเป็นจริง แล้วก็ให้เราอะไปพิสูจน์ความจริงก่อนนะจ๊ะเอาราคานะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ